สวัสดีครับ ครัวบ้านอีสานพาแซบครับมื้อนี้ดมโอพามา กินพิซซ่าครับมื้อนี้นี่ครับจุงหลังนี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันครับมื้อนี้ออกนอกสถานที่ครับ มื้อนี้เอามาอำเภอดอนมดแดงครับอยู่เขต อ่าห่างจากตัวเมืองประมาณสามสิบกิโลครับมื้อนี้เฮาพามากินพิซซ่าเตาถ่านครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่ครับร้าน เดอะบาน่าพิซซ่าครับนี่ครับเมนู เป็นร้านอยู่ริมถนนครับ
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ เตาถ่านจะอยู่ข้างหลังครับ เดอะบาน่าคาเฟ่นะครับ คนเริ่มทยอยมาแล้วครับ เมื่อกี้ รับไปแล้วครับ ไอ้โทรสั่งไว้ตอนเช้า บรรยากาศในร้านครับ นี่เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันครับ นี่ครับเมื่อเช้าโทรสั่งไว้แล้ว ของผมจะเป็น แป้งบางกรอบเป็นทะเลครับ นี่ ร้อยสิบเก้าบาทครับเมนู เดี๋ยวเอาใส่ใน description นะครับ ให้เบิ่ง นี่ของผมนะครับ เดี๋ยวจะมาชิมให้พี่น้องเบิ่ง อืม เดี๋ยวถ่าย บรรยากาศในร้านครับ เมนูต่างๆอันนี้จะเป็นเมนูครับ
ก็ควรติดรถเป็นนี้เลย ฮัลโหล
แป้งก็แป้งเฮ็ดเองครับ
ค่ะได้ ก็ประมาณ
กำลังนวดครับนวดแป้งครับ
ประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะคะ
อาจจะเป็นเสร็จแล้วใส่หนา
ตอนนี้มันกำลังจะเที่ยง ไม่เกินบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง
เตรียมใส่เตานะครับพ่อ
ครับผม
แผ่นหนึ่งนี่ใส่เวลานานบ่ครับ
ประมาณห้าถึงเจ็ดครับ
ห้าถึงเจ็ดนาทีแล้วแต่ไฟ
แต่ไฟครับ ช่วงพอไฟเขาปรับไฟพอได้นะครับ ตามใจไฟ
อ๋อ
ไฟช่วงแห้งก็เร็วนะ ไฟต้อง
เตาถ่าน
ประสบการณ์อย่างเดียว
นี่ครับ เตาเป็นเอกลักษณ์ครับ เป็นรูปมังกรสีฟ้า
จะร้อน เย็นๆ ข้างในในเตา
เปิดได้นานแล้วบ่ครับนี่
สองเดือนครับ
ประมาณสองเดือนเนาะ
สองเดือนนิด
ช่วงหลังโควิดนี่เนาะครับ
ๆครับผมแมนครับตอนนี้เกิดจากโควิดเลย
ไปทำแป้งไปไม่ต้องเยอะ
ถึงหน้าทะเลครับ สวัสดีครับ ห้าถึงเจ็ดนาทีครับแผ่นหนึ่ง เตาร้อนๆครับนี่ลักษณะเตา
ก็เป็นทีละคู่ครับ
ครับ นี่ครับร้อนๆเลยครับเตาอบแบบเตาถ่านครับ รอบๆครับ อันนี้เป็นที่นั่ง ข้างถนนครับเฮ็ดจาก เฮ็ดจากใบตองเลยครับนี่โอ้ย นี่สวยงามอาจจะเป็นกล่อง นี่มีมดตัวใหญ่ด้วยครับ ลูกค้าทยอยมาครับ ขายดีครับ เดี๋ยวผมจะใส่ รายละเอียดร้านกับ แผนที่ครับถ้าเกิดว่าผู้ใดผ่านมาทาง อุบลตการนะครับแล้วก็ ไปเที่ยวเขมราฐพวกนี้ครับสามารถแวะมาชิมได้ครับ เดี๋ยวจะชิมพี่น้องเบิ่งครับยังบ่ทันรู้ว่าแซ่บบ่ ก็จะมีซอสมีหยังให้ ต่อไปจะนั่งกินอยู่ร้านครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ถ้าเบิ่งครับถ้าเบิ่ง ได้แล้ว ใส่ช้อนใส่ช้อน ไอ้ จัดเลย เดี๋ยวหวนไทยขอตัว ฟื้ นี่เป็นแป้งบางกรอบครับ แป้งบางกรอบ
อร่อยมาก
แกะให้นะ แกะให้เนี่ย เอา
ดึงมันได้
ต้องดึงเลยดึงดึงออกมันบ่
อืม
อ๋อ นี่ครับ
แก้ว แก้ว
อืม ชิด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 
ตอนนี้ต้องการ
อืม
การท่องเที่ยวอยู่ ส่วนมากจะ เพราะว่าบิน ตอนนี้เขาเตรียมเกิน บ่ายสองบ่ายสอง ตอนนี้เตาว่างด้วย
อีกชิ้นครับอีกชิ้น อืม หมดไปสองชิ้นแล้วครับ
จีบินไปไหนว่างอยู่ไหม มาเด้อเตาว่าง
แซ่บๆครับ ชิมแล้วครับเมื่อกี้ แซ่บๆครับแป้งกรอบ หอม หอมกลิ่นเตา แป้งหอมๆครับ เตาถ่าน บายกลับกันแล้วครับมาแวะ ชิมครับ บาน่าพิซซ่าเตาถ่านครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ ขอบคุณที่ไลน์ครับ